ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่
ตังค์มาถวายหลวงปู่เท่าไหร่สร้างโรงพยาบาล
นะ วัดห้วยด้วนนะครับ
ครับ
อยู่กับคุณตุ่นอินเตอร์ที่ดูแลสื่อหลายช่อง
ที่โรงสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ตรงที่เดิน
แล้วก็อยู่กับ
เอามากลับเอา
คุณพยัคฆ์คำพันธ์
ก็
นะวันนี้เป็นโอกาส
อือฮึ
ก็บวชนะ
ดีนะครับได้มากราบหลวงปู่นะ
ครับ ดีมากเลยวันนี้รู้สึก
นะครับ
อ่า มีความปิติมากนะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ได้รับบุญบารมี
นะครับ นี่ดึกแล้วนะ ดึกแล้วหลวงปู่ยังรับแขกอ่ะ ท่านเอื้อเอื้อนะเอื้อลูกศิษย์ลูกหานะเมตตาด้วยนะ
ก็ ท่านเมตตาเมตตามาก อือฮึ
สุขภาพท่านแข็งแรงนะครับ ท่านเป็นอายุตั้งเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ เก้าสิบเก้าปี
นะครับ
กลับกลับไปเลย
ไอ้หลวงปู่ท่านเตรียมบล็อกนะ
เนี่ย ทำได้ใช่ไหมจ๊ะ
บล็อกกูจะให้มึงรวย
ใช่
เออพัก
นะฮะ
เมื่อกี้ท่านก็บอกเลยนะ
ผ่อน
ชัดเจนมาก
ใช่
กูจะให้มึงรวย
ใกล้ใกล้
ใครไม่อยากรวยก็ไม่ต้องบูชาเขาบอก
ไม่ต้องบูชา ถ้าไม่อยากรวยไม่ต้องบูชา
เออใช่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารายได้จะไปสร้างอะไร สร้างเมรุนะฮะที่หลังใหม่
ใช่ครับ
เพราะอันเก่ามันเก่าทรุดโทรมมากท่านบอกว่าเป็นเผาถ่าน
แล้วก็มันจะมีในส่วนของซุ้มประตูด้วย
ซุ้มประตูด้วยท่านผู้ชมหลวงปู่บอกว่าอยากจะได้เมรุใหม่
นะครับผม
นะครับ แล้วก็สร้างนะฮะงบประมาณก็ประมาณสักห้าหกล้านได้นะฮะเป็น
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าสื่อมวลชนทุกคนตอนนี้รวมกันนะฮะเพื่อเป็นพลังในการช่วยกันสร้าง
รวมกันนะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมนนะครับก็
ปู่เขาอยากได้
ปู่อยากได้ทำไมอ่ะ
ใช่เขาบอก
ก็ปู่อยากได้
แล้วปู่บอกบอกว่าอยากได้ไงเขาบอกว่าอยากอยากได้ตอนที่ยังมีชีวิตได้เห็นน่ะเขาบอกเออสร้างเมนได้เห็นอยู่
ใช่ อยากเห็นเมนใหม่ตอนยังมีชีวิตอยู่
ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยจริงๆเขาพูดจริงๆเขาตัดอย่างนี้กับผมจริงๆนะครับ
อื ม ครับ นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พวกเรานะ
ช่วยกัน
นะช่วยกันนะครับผม
คนที่ชมทั้งคลิปทั้งอะไรนี้ก็ฝากไว้ด้วยมาร่วมทำบุญกับวัดห้วยด้วนได้นะครับ
นะครับ อ่า
ที่นครสวรรค์หนองบัวเนี่ยนะครับ มากราบหลวงปู่
เรียกง่ายๆนะว่าถ้าใครอยากรวยก็ต้องนะรุ่นกูจะให้มึงรวย
อ้าวชื่อมันตรงรุ่นอยู่นะครับ
ถูกต้องครับและเป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวที่หลวงปู่ท่านเป็นคนตั้งเอง
ใช่
นะบอกได้เลยนะครับ
นะครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราก็จะทำให้หลวงปู่ได้สมใจ
เอาแล้วนะอ้าว
ใช่
ตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่
ที่อยากได้และเจตนาของท่านนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับผม
นะครับนี่นะฮะคือบรรยากาศที่นี่
อ่าเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศต่างๆ
นะครับ